ครับผมมาดูพระพิฆเนศแกะนะครับ เป็นหินโป่งขามนะครับ โป่งขามนะครับ ที่หลวงพ่อท่านพูดนะครับ ก็ในปี 2557 นะครับ พิมพ์นี้คือพิมพ์เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ พระพิฆเนศนะครับ ออกในวัดพุทธโมกนะครับ ยังไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นพุทธโมกอยู่นะครับ พระราลามาเปลี่ยนตอน 59 นะครับ ก็นี่นะครับ ในช่วงนี้นะครับ เป็นงานกฐินนะครับกฐินนะครับ ก็นี่นะครับ หลวงพ่อได้นะครับ นี่เป็นวัดจัดสร้างนะครับ พระพิฆเนศสวยนะครับ สวย ด้านหลังหลวงพ่อจารย์นะครับ นี่นะครับผมจำนวนจัดสร้าง 3,000 องค์นะครับ รุ่นนี้ไปต่างประเทศเยอะมากนะครับ หลวงพ่อเอาไปส่งเคราะห์นะครับ ให้แก่ประเทศเกาะบาหลีอะครับผม ครั้งนั้นครั้งนี้ครั้งนั้นนะครับ หลวงพ่อช่วงนั้นหลวงพ่อเดินทางบ่อยครับ ก็เลยนำพระชุดนี้ไปนะครับ ไปแจกจ่ายให้แก่ลูกศิษย์ที่มาทำบุญนะครับ ส่วนทางวัดก็ยังเหลืออยู่นะครับ ที่วัดให้บูชาองค์ละ 1,000 บาทนะครับ องค์ละ 1,000 บาทนะครับ ส่วนผมก็มีค่าหิ้วแล้วกันนะครับ ผมนะครับ ใครที่อยากเช่านะครับ เอาแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นพระพิฆเนศนะครับ นี่งดงามนะครับก็ถือว่านะครับในเป็นแบบฉบับที่ออกมางดงามนะครับ แบบธรรมชาตินะครับ นี่นะครับผมก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นรายการวัดจัดสร้างในปี 2500 นี่ครับ 57 นะครับจำนวนจัดสร้าง 3,000 องค์นะครับ ก็ในให้บูชาที่วัดก็ยังให้บูชาอยู่นะครับ เลยมาจัดทำทำเนียบนะครับ เพื่อให้เป็นนะครับ ประวัติไว้ในภายภาคหน้านะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ยังไงขอบพระคุณมากนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามเพจทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับ